I can be your midnight lover. I can be your midnight lover. I can be your midnight lover. I can be your midnight lover.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ กับช่อง Pimpatty นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pimpatty ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมา unbox นะคะ Uniqlo plus J 2021 Spring Summer Collection ค่ะ Collection นี้นะคะเขาก็ได้ดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ อย่างคุณ Jil Sander นะคะ มาช่วยออกแบบด้วย ทุกการออกแบบนะคะจะค่อนข้างประณีตแล้วก็ละเอียดมากๆนะคะ อย่างเช่นการเลือกผ้านะคะ เขาก็จะเลือกผ้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ แล้วก็การตัดเย็บและหลาย ๆ อย่างนะคะ พูดเลยว่า detail มาก ๆ เลยค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่น้อยแต่มากเรียบหรู ถือว่าเป็น modern uniform เลยค่ะ พูดถึงราคานะคะ ก็เป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ค่ะ ข้อดีของคอลเลกชันนี้นะคะ คือเราสามารถ mix and match ได้หลาย ๆ ลุคนะคะ อย่างตัวดีไซน์แล้วก็สีต่างๆนะคะ ก็คือใช้ง่ายแล้วก็สามารถ match ได้ทุกลุคเลย
เดี๋ยวเรามาดูไอเทมไฮไลท์ของคอลเลกชัน Plus J กันดีกว่าค่ะ เสื้อเชิ้ตนะคะ มีหลากหลายแบบ ทำจากผ้าซูพรีมาคอตตอน 100%
แล้วก็คงสวยในสไตล์รูปแบบของ Plus J ค่ะ พูดถึงดีไซน์ของคอนะคะ ก็จะมีแบบ stand collar ทรงแบบถัก ทรงแบบโดแมนแขน3/4 บางตัวก็จะเป็นแบบ oversize ค่ะ พูดเลยว่าสวยแล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาส มาเริ่มกันด้วยตัวแรกเลยค่ะ สัมผัสเรียบหรูแล้วก็คงสวยในสไตล์ฉบับของ Plus J ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทรง oversize สีพื้นค่ะ อย่าง detail ตรงปลายนะคะ จะเป็นปลายโค้งค่ะ อย่างตัวต่อไปนะคะจะเป็นดีไซน์แบบคอตั้ง ทรงปกติแต่ว่าจะไม่พอดีตัวจนเกินไป ปลายเสื้อแบบด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบสั้นหลังยาว และมีผ่าด้านข้างด้วยเพื่อให้รู้สึกให้ทันสมัยขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบ New Design ค่ะ มีทั้งสีพื้นแล้วก็แบบลายทางค่ะ แต่ว่าอย่างตัวที่แพทใส่อยู่นะคะ จะเป็นแบบลายทาง ซึ่งจะเป็นทรงแบบ boxy อย่าง detail ตรงกระดุมนะคะ เขาก็จะทำเป็นมุกน่ารักน่ารัก และปลายแขนนะคะ เราก็สามารถปรับให้เข้าออกกระชับได้ค่ะ และ New Design ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นโดเมนแขน3/4 ค่ะ ส่วนตัวนะคะ แพทชอบตัวนี้มากๆนะคะ เพราะว่าใส่สบายดูเป็น oversize นะคะ และ detail อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวแขนเสื้อนะคะ เขาจะต่อกับเสื้อเลย แล้วกระดุมนะคะ เราก็สามารถใส่แบบติดกระดุมแล้วก็ไม่ติดกระดุมได้ค่ะ
กางเกงตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงยีนคอลเลกชัน Plus J นะคะ เป็นกางเกงยีน selvedge ที่ถ้าพับขาขึ้นมาก็จะเป็นปลายริมแดงอยู่ ช่วยเพิ่มกิมมิคในการแต่งตัว เวลาเราเอาเสื้อไว้ในกางเกงก็จะเห็นโลโก้ plus J ด้านหลังด้วยค่ะ
สำหรับชุดนี้เลยนะคะ จะเป็น New Design ค่ะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะ เป็นดีไซน์ที่ออกใหม่สำหรับคอลเลกชันนี้เลย เนื้อผ้าของเขานะคะ จะออกแห้งๆ ใส่แล้วไม่ร้อน และที่สำคัญนะคะ มีกระเป๋าทั้งสองฝั่ง สามารถใส่มือได้ ส่วนกางเกงด้านหลังนะคะ ก็จะมีซิปซ่อน ตรงเข่านะคะ จะมีการตัดเย็บที่มีดีไซน์เป็นตะเข็บ เนื้อผ้าก็จะเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเดรสอัดพลีท
ซึ่งเป็นผ้าฝ้ายคุณภาพสูง ทนต่อการเป็นขุยเนื้อนุ่ม แล้วก็ใส่สบายใส่ได้ทุกวันเข้ากับทุกชุดเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการ match ลุคในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบลุคไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะคะและแพทก็ขอฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ Uniqlo Plus J 2021 Spring Summer Collection ค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาก็ได้ขายดีมากๆนะคะ ในญี่ปุ่น พูดเลยว่าต้องมีจับจองกันคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ขายวันแรกวันที่ 19 มีนาที่ UNIQLO ทุกสาขา และก็ออนไลน์สโตร์ค่ะ อย่าลืมโหลดแอปเพื่อติดตามสิทธิพิเศษก่อนใคร ใครอยากรู้จักคอลเลกชันนี้มากขึ้นนะคะ สามารถอ่านได้ที่ LifeWear Magazine ที่ UNIQLO ทุกสาขาหรือออนไลน์เวอร์ชันบนเว็บไซต์ของ UNIQLO ค่ะ